เอาละครับเพื่อนกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำการไกด์ Nighthawk สำหรับมือใหม่นะครับและก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้โค้ด beta นะครับที่มาทำการทดลองนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ 9 วันนะครับสำหรับโค้ด beta ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่เติมนะครับถามว่าทำไมยังไม่เติมเพราะมีเหตุผลครับเพราะงบยังไม่เยอะครับผมถ้าคนที่งบเยอะนะครับเขาก็จะเติมช่วง CBT เนาะพอเกมเปิด Open Beta เนี่ยก็จะทำการรีนะครับคนที่เติมเนี่ยก็จะได้เป็นตัวแต้มแมวนะครับก็จะได้แมวไปซื้อของร้านค้าแทนนั่นเองครับถามว่า Nighthawk นะครับคนที่ยังไม่ได้เคยเล่น Ragnarok Origin ครับเดี๋ยวผมจะไกด์ให้ดูแล้วกันนะครับเอาตามที่ผมเล่นมานะครับเราข้อมูลอะไรนะครับที่ผิดพลาดนะเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปได้นะคนที่เซียนนะครับคนที่เก่งเรื่องของ Nighthawk ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับถ้าขาดเหลืออะไรนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่เข้ามาดูในคลิปนี้นั่นเอง
เพื่อนๆที่ดูวิดีโอแล้วอย่าลืมครับกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอย่างเป็นพิเศษครับกดขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงนี้ครับพอเพื่อนๆกดปุ่มนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้ และใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้คอมเมนต์ของเพื่อนๆครับจะขึ้นคอมเมนต์และเป็นจำนวนเงิน เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยครับผม
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุด
และสำหรับแพ็กเกมใหม่ล่าสุดครับ ตอนนี้ก็มีแพ็กทาง OverTopup จัดให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ ก็ดูราคากันได้นะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยก็คือราคาจริงที่เราต้องเติมเข้านะครับ และก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองแน่นอนครับสำหรับ OverTopup ครับ
เริ่มแรกครับ Nighthawk เนี่ยถามว่ามีข้อดีครับ ข้อดีเกี่ยวกับว่าสายงบน้อยแล้วก็สายฟรีครับสมควรที่จะเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นสายสมดุลหรือสายปานกลางนั่นเองครับไม่เก่งไม่เวอร์นะครับไม่กากอะไรแบบนี้ครับปานกลางเนาะ ก็ถามว่าทำไมเราไม่เล่น Knight คริไปเลยนะครับ ซึ่ง Knight คริเนี่ยต้องถามว่านะครับมันฟาร์มยากนะครับ มันต้องใช้งบประมาณที่ค่อนข้างเยอะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น high class นะครับ เราก็เล่นเป็น Nighthawk ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะฟาร์มง่ายนั่นเองครับฟาร์มง่ายเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับเราเลเวล30เนี่ยเราก็จะ craft ดาบนะครับ ก็จะมีดาบ 2 มือนะครับ แล้วก็ดาบมือเดียวถามว่าเราจะ craft ดาบอะไรครับ แนะนำเลยนะครับ ให้เราทำการ craft นะครับสำหรับดาบมือเดียวครับ ก็ดาบมือเดียวเนี่ยก็จะทำ damage กับขนาดกลางนะครับก็ 100%เลยนะ เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราจะฟาร์มขนาดกลางก่อนนะครับสำหรับเลเวล30 ก่อนที่จะเป็น Knight เนอะดาบ 2 มือเนี่ยถามว่ามัน craft ได้ไหมเพราะว่าเรายังไม่ craft ครับเพราะดาบ 2 มือเนี่ยเวลาเราไปตีขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะ 200%นะครับแต่เราก็ยังไม่ตีตัวขนาดใหญ่นะครับแต่ถ้าเราไปฟาร์มขนาดกลางเนี่ยเราก็จะโดนหัก damage นะครับไป 15%เราก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับในช่วงแรกนะครับสำหรับ skill ที่เราก่อนที่เราจะเป็น Knight ครับ ช่วงเลเวล1ถึง40นะครับที่เราจะเริ่มอัพเลยเนี่ยก็เราจะทำการอัพ bash นะครับเราจะใช้ bash เนี่ยในทำการฟาร์มนะครับให้เพื่อนเนี่ยเลเวล5ครับผมเราไม่จำเป็นต้องอัพถึงเลเวล10 ก็ได้ครับเพราะว่าเราเนี่ยจะใช้ Magnum Blade ในการฟาร์มครับผมเราจะ ทำการอัพ Magnum Blade เนี่ยให้เต็ม 10 เลยนะครับ นี่คือช่วงแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเป็น Knight เนี่ยพอเราอัพ Magnum Blade เสร็จปุ๊บนะครับเลเวล10เนี่ยก็ให้เรานะครับมาทำการอัพ Sword Mastery นะครับซึ่ง Sword Mastery เนี่ยก็จะทำการเพิ่มในตัวของ P Attack ให้กับเรานั่นเองครับที่เราใช้ดาบอยู่นะครับตรงนี้เนาะสำหรับช่วงก่อนที่เราจะเป็น Knight เนี่ยเราต้องไปฟาร์ม monster ตัวไหนครับเพื่อให้เลเวลของเราเนี่ยไปอยู่ที่ 40 นะครับในการปล่อยบอทฟาร์มนะครับผมก็มีค่า stamina เนาะในการฟาร์มเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วแหละระบบ stamina นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับก็ให้เรากดมาดูตรงนี้ก็ได้ครับผมเราเนี่ยจะมีเวลา stamina อยู่ที่วันละ 150 นาทีครับผมในการฟาร์มเพื่อที่จะ boost ค่า base EXP นะครับเพื่อที่จะอัพเลเวลของเราเนาะขวาเนี่ยก็คือค่า Active นะครับที่เราทำ quest ประจำวันต่างๆเนี่ยมันก็จะสะสมให้กับเราตรงนี้ครับผมเพื่อที่จะไปฟาร์มอัตรา drop คูณ 6 นั่นเองครับไปฟาร์มตัวไหนครับให้เรานะครับกดไปที่ monster เลยครับช่วงก่อนที่เราจะเป็น Knight ครับแมนดาโกรานะครับที่ผมแนะนำเลยเพราะเป็นมอนขนาดกลางนะครับเพราะตัวนี้ก็จะทำการ damage ง่ายนั่นเองครับพอเราเข้ามานะครับเราก็หากลุ่มมอนที่เป็นกลุ่มแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาปล่อยฟาร์มตรงนี้ครับเพื่อเพิ่ม EXP ของเราแต่ช่วงแรกเนี่ยมันยังไม่ตายนะครับมันจะตายอยู่ช่วงประมาณสักเลเวล35นะครับเพราะเราเนี่ยเริ่มที่จะตีบวกอาวุธได้แล้วนะครับนี่นะ โอเคหลักๆเลยครับผมจะแนะนำในเรื่องของ skill นะครับเริ่มแรกเนี่ยเราจะสามารถอัพแค่ Bash กับ Magnum Blade นะครับที่เป็น skill Active นั่นเองครับเราก็กดเข้ามา Setting นะครับก็ตรงตั้งค่า auto ตรงนี้ครับให้เรานะครับใส่แค่ในตัว Magnum Blade นะครับเข้าไปแค่นี้เองครับผมไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับใส่แค่ skill เดียวครับแล้วก็ปล่อยฟาร์มเลยนะครับวิธีปล่อยฟาร์มก็มีระบบการต่อสู้แบบอัตโนมัตินะครับผมถ้าเรา auto นะครับติ๊กตรงนี้นะครับต่อสู้อัตโนมัติเนี่ยคือมันจะตีนะครับสมมุติว่าเราจะตีแมนดาโกล่านะครับเนี่ยมันก็จะไล่ตีนะครับมันก็จะวิ่งตีตรงที่มีแมนดาโกล่านะครับแต่ว่าถ้าเรานะครับทำการ ติ๊กตรงนี้นะครับอัตโนมัติบางส่วนเนี่ยก็คือมันจะยืนนะครับยืนตีนะยืนปล่อย skill นั่นเองนี่นะครับผมมันก็จะปล่อย Magnum Blade ไปอย่างนี้เรื่อยๆครับผมนี่เราก็ไม่ต้องใส่ skill อะไรเลยนะครับเราจะใช้ Magnum Blade ในการฟาร์มหรือปล่อยเวลนั่นเองครับพอเราเลเวล40เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็น Knight นะครับพอเราเปลี่ยนเป็น Knight เนี่ยเราก็จะเริ่มทำการ craft หอกได้แล้วครับผมนี่นะหอกเริ่มแรกเนี่ยเวล40นะครับเราก็จะมันก็จะมีอยู่2หอกนะครับที่เราต้องเลือกเนาะ ผมแนะนำนะครับผมพอเราเลเวล40 เป็น Knight แล้วเราก็จะทำการ craft หอกครับให้เพื่อนเนี่ย craft หอกตัวนี้นะครับเข้ามาเนาะโอเคนะครับผมเนี่ยพอเรา craft หอกเสร็จปุ๊บครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของ skill ครับพอเราเลเวล40 เนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยน class เป็น Knight ครับผมเริ่มแรกให้เพื่อนๆนะครับอัพตัว Spear Mastery นะครับพอเราได้หอกเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะทำการมาเพิ่ม skill นะครับพอเราเลเวล40 เนี่ยคลาส2นะครับเราก็จะทำการอัพ skill แล้วนะเริ่มแรกเราก็จะทำการอัพตัว Spear Mastery นะครับ Spear Mastery เนี่ยอัพไปอยู่ที่เลเวล5นะครับเพื่อจะเป็นทางผ่านนะครับหรือปลดล็อกให้กับเรานะครับมาอัพ skill Pierce นะครับซึ่ง skill Pierce นะครับก็อัพไปอยู่ที่ เต็ม 10 เลยนะครับ เพราะ skill นี้เราจะใช้ยาวๆครับผมซึ่งเป็นหัวใจหลัก ซึ่ง skill นี้นะครับจะช่วยอะไรแล้วก็ฟาร์มในระยะยาวครับ เพราะเราจะไปตีมอนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเราตีมอนขนาดใหญ่เนี่ย damage ที่มันออกไปนะครับ มันจะปล่อยโจมตีนะครับ3ครั้งเลยทีเดียวนะ ไปตีขนาดกลางนะครับ มันก็จะออก 2 ครั้ง ตีขนาดเล็กเนี่ยก็จะออก 1 ครั้งนะครับ ง่ายๆเลยครับ ก็ถ้าเราจะใช้ skill Pierce นะครับ เราก็ต้องไปตีตัวใหญ่อย่างเดียวครับผมนี่ก็เป็นปัจจัยหลักนะครับ เพราะก็จะมีอยู่ 2 ตัวครับสำหรับหมีบิ๊กฟุตและก็พิโก้นะครับผมให้เราเลือกเอานะว่าเราจะไปตัวไหน แต่ถ้าเราไปพิโก้แล้วเราไม่ไหวนะครับ เราก็มาทำการตีบิ๊กฟุตนั่นเองครับ ก็สำหรับวิธีฟาร์มช่วงแรกนะครับ เราจะไปที่มอนเป็นกลุ่มไม่ได้นะครับ เพราะตัวเรายังบางอยู่เนาะเราก็ทำการฟาร์มอยู่เลือกจุดดีๆนะครับ สักจุดเนาะเราก็ทำการนะครับ ติ๊กตรงนี้ก็ได้หรือถ้ามอนถ้าเราไหวนะครับ เราก็ติ๊กแบบ เดินต่อสู้ก็ได้ครับ แต่เราเข้ามาตรง setting นะครับ แล้วก็ตั้งค่าอัตโนมัติครับ สิ่งที่เราจะฟาร์มนะครับ เราก็จะไม่ค่อยได้ใช้ Magnum Blade แล้วนะครับ เราก็จะใช้ Pierce skill เดียวเลยนะครับ ก็เลือกตรงตั้งค่าอัตโนมัติครับนี่เราก็ใช้ Pierce ในการฟาร์มครับ ก็วิธีการฟาร์มนะครับผมก็ง่ายๆครับผมเราก็อย่างนี้เลยก็กด Big Foot นะครับเนี่ยเราก็จะใช้ skill เดียวอย่างนี้ครับแล้วก็แทงนะครับ ก็วิธีสังเกตนะครับว่าเราไหวหรือไม่ไหวครับก็ skill ทีเดียวเนี่ยเราสามารถจบตัว Big Foot ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ drop นะครับ drop ตัวฟาร์มลงมาเนาะแต่ถ้าเราไหวนะครับเราเกินแล้วเราก็สามารถนะครับผมไปฟาร์มในตัวของพิโก้ได้นะครับ หรืออีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมแนะนำว่าให้เราไปฟาร์มก็คือก็ถ้าใครนะครับสามารถเคลือบไฟได้ก็เคลือบไฟนะครับ ถ้าเราเคลือบไฟเนี่ยก็จะสามารถจบมอนทีเดียวได้นะครับ สำหรับ มูก้านะพอเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับเลเวลเราอัพขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยในส่วนของค่า job ของเรามันเริ่มเยอะนะครับช่วงที่เราเปลี่ยนคลาสมาเนี่ยเราก็จะมีค่าแต้ม skill เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็แนะนำว่าให้เพื่อนนะครับมาทำการอัพขี่นกนะครับพอ job เราค่อนข้างเยอะเนาะก็ให้เพื่อนนะครับทำการตั้งค่าเซตดีๆนะครับผมพอแต้ม job เราเยอะนะครับเราสามารถมาปรับเซตได้ครับผมนี่ผมจะทำการปรับเซตให้เพื่อนๆดูนะครับเราก็สามารถนะครับมาทำการอัพนกจากนั้นก็มาอัพตัวนี้ให้เป็นเลเวล5นะครับพอหลังจากเลเวล5เนี่ยเราก็จะทำการอัพ skill Bandit Spear นะครับซึ่ง Bandit Spear เนี่ยจะช่วยให้เรานะครับสามารถโจมตีได้แรงขึ้นพอสมควรเลยนะครับเป็น skill หากินนะครับของ Knight เลยนะครับสำหรับ skill นี้ก็วิธีง่ายๆก็คือเราจะใช้ skill Pierce เนี่ยไปโจมตีกับมอนขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราจะใช้ในทำการ content ในเรื่องของการลงดันลงหอต่างๆครับก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยใช้ในตัวของ Bandit Spear นะครับซึ่ง Bandit Spear เนี่ยก็จะเป็นตัวทำ damage แบบค่อนข้างแรงนะครับซึ่งมันจะโจมตีเป้าหมายนะครับมากที่สุดก็คือ 10 ตัวนั่นเองครับถ้าเป็นมอนกลุ่มนะครับเวลาเราลงหอคอยเนี่ยก็ถ้าเราใช้ Bandit Spear เนี่ยมันก็จะแรง มากๆนั่นเองนะครับผมวิธีตั้งค่านะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการตั้งง่ายๆเลยครับก็เอา Bandit Spear skill เดียวนะครับมอนขนาดกลางแล้วก็มอนขนาดเล็กเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ Bandit Spear นะครับซึ่งมันจะเห็นผลกว่ากันนะครับมีประโยชน์กว่ากันคือ Bandit มันมีความสามารถนะครับในการที่เราจะไปตีมอนที่เป็นแบบว่าเป็นกลุ่มก้อนนะครับอย่างเช่น ตรงนี้เนาะไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือประโยชน์นะครับของ skill ของ Bandit Spear นะครับมันจะแทงจำนวนศัตรูที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็น damage ออกไปเลยเนาะ ก็ในส่วนของการตีบอส MVP เนี่ยเราก็ใช้ในตัวของเพียเลยก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ Bandit Spear เนาะแต่ถ้าเวลาเราจะเอาไปลง PVP นะครับแทงคนอย่างเงี้ยก็ใช้ Bandit Spear เนาะ จะมีประโยชน์กว่านะครับพอเราเลเวล50นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนอาวุธของเราและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเริ่มแรกเลยนะครับสำหรับ Knight หอกเนี่ยสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือหอกตัวนี้นะครับผมในตัว Magic Spear Magic Spear นะครับจะเป็นหอกที่มีประโยชน์มากๆนะครับในการใช้ skill Bandit Spear นะครับซึ่งมันจะช่วยให้เรานะครับทำ damage ได้แบบแรงขึ้นมากๆเลยนะครับก็แนะนำว่าให้ทำการ refine นะครับเริ่มแรกเลยนะครับหอกที่เราจะใช้เนี่ยให้เพื่อนๆนะครับใช้หอก Magic Spear นะครับ Magic Spear เนี่ยก็เป็นหอกที่ดีมากๆนะครับสำหรับ Knight หอกเพราะว่ามันใช้ skill ได้หลากหลายมากๆนะครับสำหรับหอกนี้แนะนำว่าให้เราทำการนะครับ refine หรือตีบวกเนี่ยให้ไปที่บวก6นะครับเราก็จะได้ค่าเจาะเกราะอะไรมาด้วยนะครับก็อย่าไปฝืนนะครับใครที่เป็นสายงบน้อยหรือสายฟรีเนี่ยก็อย่าไปฝืนให้ถึงบวก10นะครับเพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับช่วงแรกก็อย่าพึ่งก็แล้วกันนะครับเก็บสะสมแร่ original ไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยมาตีทีเดียวเนาะแต่ว่าการตีบวกเกมนี้นะครับสำหรับ RO เนี่ยก็จะดีมากๆนะครับก็จะมีจุดพักนะครับพอเวลาเราตีบวกขึ้นไปไปถึงจุดพักเนี่ยก็จะไม่มีการลดนะครับผม ก็จะไม่มีการลดเนาะก็ถ้าเราบวก6เนี่ยพอเราตีขึ้นบวก7นะครับไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่มีลดนะครับพออีกจุดพักหนึ่งก็คือบวก9นะครับพอเราขึ้นบวก9เนี่ยมันก็จะไม่มีลดนะครับถ้าเราตีแตกเนาะก็จะประมาณนี้ครับข้อดีของเกมนี้ก็พยายามนะครับขึ้นไปที่บวก10ครับเราก็จะได้ค่าออฟตรงนี้เข้ามานะครับผมในส่วนของเกาะครับผมแนะนำว่าให้เป็นเกาะตัวนี้ครับจะดีมากๆนะครับก็ถ้าเป็นเกาะแดงเนี่ย ผมไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเราจะใส่นะครับให้เพื่อนเนี่ยใส่เป็นเกาะตัวนี้นะครับ full plate เนาะ สำหรับผ้าคลุมนะครับให้เป็นผ้าคลุมเซตนะครับนี่ผ้าคลุมเซตก็คือให้เพื่อนสังเกตตรงนี้ครับข้างล่างนะครับมันจะมีชื่อเซตของมันเราก็จะได้เอฟเฟกต์นะครับเป็น P damage bonus 3% นั่นเองครับเราก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมา 3% เนาะสำหรับ P damage bonus นั่นเองครับผมรองเท้าก็ใส่เป็นเซตเดียวกันเลยกับผ้าคลุมนะครับสำหรับแหวนก็ Silver Ring นะครับ Silver Ring เนี่ย1รูนะครับให้เพื่อนไปฟาร์มนะครับต้องฟาร์มอย่างเดียวเนาะมันถึงจะ drop นะครับเป็นอุปกรณ์ประดับที่มีรูนั่นเองครับ ฟาร์มตัวไหนวิธีฟาร์มก็ง่ายๆครับผมที่ผมไปฟาร์มที่จะทำให้มัน drop ก็คือไปที่ monster นะครับ monster เนี่ยตัวที่มันจะ drop ก็คือ กอบลินนะครับ Goblin Flail เนาะตัวนี้นะครับผมให้เราสังเกตเนาะเนี่ย Silver Ring นะครับแบบมีรูเนาะก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถ drop และมีรูได้นะครับ เราก็จะสามารถใส่การ์ดได้โอเค ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของการ์ดนะครับ สิ่งที่การ์ด Nighthawk นะครับต้องมีเนาะสำหรับการ์ดนะครับ ผมก็จะแนะนำในเรื่องของว่าเราจะใส่การ์ดอะไรนะครับสำหรับ Nighthawk การ์ด Nighthawk เนี่ยสำหรับการ์ดอาวุธนะครับ แนะนำเลยให้เป็นตัวนี้เลยครับผมที่จำเป็นที่เราต้องมีนะครับสำหรับเมดาโกล่านะครับการ์ดเมดาโกล่าก็สามารถไปฟาร์มได้นะครับ ใช้ค่า Active ในการฟาร์มนะครับ ก็กดฟาร์มอัตรา drop คูณ 6 นะครับ ไปฟาร์มแล้วก็มีโอกาสในการ drop แล้วก็มาทำการ awake ให้เรียบร้อยนะครับ เราเนี่ยจำเป็นต้อง awake ให้ถึงเลเวล5นะมันถึงจะเริ่มเก่งนะครับ มันถึงจะเริ่มเก่งนะ แต่ถ้าเรามีก็ใส่ไว้ก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งทำดาวก็ได้อย่างเช่นของผมนะครับ ผมไม่ได้แบบเติมนะ ถ้าเติมเนี่ยผมก็จะมีเซนีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะไปดึงการ์ดมาทำให้เป็นเลเวล5อะไรแบบนี้นะครับผมทำไมเราต้องมีเมดาโกล่านะครับ เพราะว่าเมดาโกล่าเนี่ยโจมตีธาตุลมแรงขึ้นนะครับ แรงขึ้น 20%นะ ถ้าเป็นใบแรก ๆเลยนะครับ ใบเริ่มต้นนะ ก็จะทำการโจมตี damage นะครับ 20%เนาะ ถ้าเราอยากเยอะกว่า 20%เราก็ต้องมาทำการ awake ขึ้นนะครับ awake ดาวเนาะ มันก็จะทำการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ อีกการ์ดตัวหนึ่งครับที่เราต้องมีก็คือการ์ดตีเผ่าครับ การ์ดตีเผ่าก็คือกอบลินนั่นเองครับ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนไปฟาร์มนะครับจำเป็นต้องมีจริงๆนะครับการ์ดตัวนี้นะ เราจะใส่กอบลิน2ใบก็ได้นะครับ เวลาเราจะไปฟาร์มเนาะก็คือเป็นการ์ดตีเผ่ามันจะแรงกว่านะครับ มันจะแรงกว่าการ์ดตีธาตุนะครับผมสำหรับการ์ดตีเผ่าเนี่ยกอบลินเนี่ยจำเป็นต้องมีจริงๆครับผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือให้หา 2 ใบมาใส่เลยนะครับ แล้วก็ทำการ awake ให้ได้นะครับ มันก็จะเริ่มเก่งขึ้นมานะครับผมโอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของเสื้อครับ เสื้อเนี่ยผมใส่ในส่วนของการ์ดพิกกี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดธรรมดาเลยนะครับ การ์ดธรรมดาสามารถหาดึงในตลาดได้ ถ้ามีเซนีก็ดึงมา awake ได้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ PDF นั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของการ์ดที่แนะนำต่อมาก็คือผ้าคลุมนะครับ Nighthawk เนี่ยเป็นอาชีพนะครับที่เวลาเราเล่น PVP เนี่ยจำเป็นต้องแบบไล่ฆ่าคนนะครับ เป็นตัวแท้งด้วยนะครับ เป็นแนวหน้านั่นเองนะ ก็การ์ดแจ็คนั่นเองครับที่ผมแนะนำนะ เพราะว่าการ์ดแจ็คเนี่ยมันจะป้องกันไฟ damage นั่นเองครับ เวลาเรา PVP เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ธาตุไฟนะครับในการตีคนเนาะ เราก็ป้องกันนะครับโดยการใช้การ์ดแจ็คเข้ามาในส่วนของผ้าคลุมได้นะครับ ในส่วนของรองเท้าเนี่ยรองเท้าผมแนะนำว่าให้เป็นตัวเลือดนะครับ ก็เป็นการ์ดเลือดครับการ์ดอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นของผมนะครับรองเท้าผมก็ใส่ในตัวซอมบี้นะครับซอมบี้การ์ดนะก็จะมีป้องกัน P damage นะครับในส่วนของแหวนครับแหวนเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือตั๊กแตนนั่นเองครับตั๊กแตนเนี่ยเป็นตัวเพิ่ม strength นั่นเองครับเป็นการ์ด strength ที่เราจำเป็นต้องมีแล้วก็ทำการ awake นะครับแนะนำว่าพยายาม awake ให้สูงนะครับซึ่งมันจะเป็นเลยนะครับการ์ดตั๊กแตนเนี่ยเพราะมันเป็นการ์ด strength นะครับการ์ดสาย Knight โดยเฉพาะเลยนะครับเราไปปล่อยค่า active นะครับฟาร์มนะ drop คูณ6เนี่ยยิ่งได้เยอะนะครับเราก็จะทำการสามารถ Awake มันได้นะครับนี่ขึ้นไปที่เลเวล5เนี่ยได้ 1 ดาวเนี่ยก็จะเริ่มแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า 1 ดาวเนี่ยมันได้ strength บวก1นะครับ แต่ถ้าเราสามารถทำได้นะครับ จริงๆต้องทำให้ได้นะครับ ต้องทำการ awake ให้เป็น 2 ดาวนะครับ เพราะว่ามันจะได้ PX Tag นะครับที่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ 0.5 เปอร์นะครับ มันถึงจะเก่งจริงๆนะสำหรับการ์ดนะครับ ก็แนะนำว่าให้ดูตรงค่าตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้สำหรับกอบลินเนี่ยทำให้ถึงเลเวล5มันก็เริ่มเก่งแล้วนะครับ มันก็บวกมาตั้ง 2%นะ เอาล่ะ ทีนี้พอเราขึ้นมาเลเวล50เนี่ย เพื่อนๆก็จะถามครับว่าเราก็จะไปเริ่มไปฟาร์มตัวไหนครับอะไรอย่างนี้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ให้เราเนี่ยไปทำการฟาร์มในตัวกอบลินนะครับ พอเราเลเวล50 นะ ก็ดู damage ตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ดูเกราะดูเลือดตัวเองด้วยว่าตัวเองไหวหรือเปล่านะครับ ก็ไล่ลงมาเลยนะครับ จากกอบลินตัวนี้นะครับเลเวล52 ก็ไล่ไปทีละอันก็ได้ครับผม แต่ผมแนะนำว่าให้เป็น Goblin Fell นะครับ เพราะเราจะไปฟาร์มตัวแหวนนะครับ Silver Ring นะครับที่มันเป็นมีรูเนาะก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ พอเราฟาร์มตัวนี้เสร็จนะครับ พอเราขึ้นเลเวลมาเรื่อยๆเนี่ยเราจำเป็นนะครับต้องไปเปลี่ยนมอนนะเพื่อเราจะได้ค่า EXP ที่ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะครับ แนะนำว่าให้เราไปฟาร์มตัวใหญ่เลยก็ได้นะครับ ในตัวของโรเตอร์ไปฟาร์มโรเตอร์ครับผมเพราะโรเตอร์เนี่ยเลเวล55 นะครับไปฟาร์มตัวนี้ได้ แต่พอถ้าเราไปฟาร์มตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนเป็น skill Pierce นะครับผมอย่าใช้ Binding นะครับผมถ้าเราใช้ Binding เนี่ยเราจะจิ้มไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ถ้าเราใช้ Pierce เนี่ยมันก็จะทำการโจมตี 3 ครั้งออก ต่อมานะครับ เราต้องไปฟาร์มในส่วนของตัวขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ต่อมาที่เราต้องทำการฟาร์มนะครับ ก็คือตัวนี่ครับฟอร่านะครับ ก็ไปฟาร์มฟอร่าเลยฟอร่าเนี่ยก็จะเป็นขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ต่อจากฟอร่าครับฟาร์มมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะอยู่ที่ เจ้าตัวงัวนั่นเองครับงัวก็คือธาตุไฟนะให้เพื่อนนะครับไปทำการเคลือบนะครับเคลือบอาวุธหอกของเราให้เป็นธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ยืนในตัวงัวแดงนะครับ ยาวๆไปเลยจนกว่าจะเปลี่ยนเป็น high class นั่นเองครับ ก็จะยืนตัวนี้ยาวๆเลยนะครับ จนกว่าจะเป็น high class โอเคนะ ถ้าเราทำทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อย่างที่ผมแนะนำมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับไปยืนงัวนะครับเพราะว่า damage ทุกอย่างของเราก็มีแล้วนะครับ เราก็จะสามารถยืนที่วัวเนี่ยยาวๆเลยนะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนเป็น high class นั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นสายฟรีหรือสายงบน้อยเนี่ยก็สามารถฟาร์มที่งัวได้ยาวๆนะครับ คนที่ทำของเก่งๆนะครับ สามารถเข้าใจทุกอย่างของเกมได้เนี่ยก็จะง่ายนะครับสำหรับเล่นเกมนี้เนาะใครที่ต้องการให้ผมนะครับอยากหาข้อมูลอะไรมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้ครับผมผมจะนำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ มาให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อทำการมาเล่น Ragnarok Origin ให้สนุกได้ครับผมโอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผม